และครับก็กลับมาอีกครั้งกับแตกต่างเหมือนกันชาเลนจ์ MINI GAME ค่ะนะคะ เราเห็นกันเยอะแล้วนะครับ ใครชอบอะไรก็ฝากกดใจกดแชร์คลิปให้ด้วยนะครับยินดีต้อนรับเพื่อนๆทั้งสองนะคะพี่กบกับพี่เมฆนะคะ
อีกแล้วค่ะ
<laughs> อีกแล้วค่ะ เกมที่แล้วนี่มันมากเลยนะคะแย่งกันกดเลยนะ
ใช่
<laughs> เกมนี้ก็เลยไม่ให้กดและปุ่มออกนะฮะซึ่งเกมนี้เป็นเรื่องของนักวิทยาศาสตร์บ้างซึ่งนักวิทยาศาสตร์ในโลกเราก็มีเยอะมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในข้อนี้เดี๋ยวเราจะมี choice ให้นะครับเดี๋ยวให้ต้องพูดเปิด choice ก่อนมาก่อนนะ
ฝากหน่อย
<laughs> ในการฝาก
ดูไงลิงจะกินเพิ่มอ่ะ
ฝาก
อย่าบอกนะครับว่าเขาเป็นใครเก็บไว้ในใจก่อนนะ
เก็บ ไม่มี
เรามี15 choice ให้นะครับ
โอ้
อย่าบอกนะว่าเขาคือใครนะเก็บไว้ในใจก่อน
ประยุทธ์จันทร์โอชา
<laughs> มีด้วยเหรอ
ไหนอะมีเหรอไม่มี
มีด้วยเหรอ
เฮ้ยอย่าลืมพี่เอดิ
<laughs> เดี๋ยวในโจทย์ในข้อนี้เราจะเล่นสลับกันนะครับคนละ5ข้อใครถูกมากกว่าก็เป็นผู้ชนะ แต่ว่าเราต้องหาคนเล่นคนแรกก่อนนะฮะเดี๋ยวจะให้จับการ์ดยูโน่นะครับใครได้แต้มเยอะกว่าอาจจะได้เริ่มเล่นก่อน นะคะเลือกมาหนึ่งอย่าเพิ่งเปิดดูนะ เดี๋ยวเปิดให้กล้องเห็นพร้อมกันเลยอ่ะพี่เมฆเลือกมาหนึ่งใบฮะใครได้แต้มเยอะกว่าเริ่มเล่นก่อนนะ โอเค
นี่ไงหลุยส์ปาสเตอร์เนี่ย ผู้คิดค้นปูนปลาสเตอร์
พร้อม เปิดเลยค่ะได้เท่าไหร่คะพี่กบได้เท่าไหร่โชว์กล้องเลยค่ะ
ได้แหละ
เก้า
9เยอะสุดพี่เมฆ
อะไรวะ
พี่เมฆเท่าไหร่
ได้ไงเนี่ย
พี่เมฆเท่าไหร่3นะคะพี่กบได้เริ่มเล่นก่อนนะคะ
เออ ต้องเล่นยังไงนะ
พี่กบเราจะได้สลับกันคนละข้อนะ
อ๋อ
พี่กบเลือก
ต้องหยิบยังไงเหรอ
ในข้อในกล่องของเรากล่องสุ่มของเราจะเป็นโจทย์ให้หานักวิทยาศาสตร์ว่าผลงานของเขาคืออะไรจับคู่ให้ถูกครับเลือกมาก่อน นี่เลยนะฮะเราไม่จับเวลาแต่อย่านานมากนะฮะเดี๋ยวจะดึก พี่กบกดบีบได้ไหมกดปุ๊บได้ไหมได้ไหม
ไหนนะ
ได้ไหม เดี๋ยวให้กบเริ่มก่อนนะครับกบเริ่มก่อนนะครับได้คะแนนเยอะกว่าเริ่มก่อน
มามา
กบได้โจทย์อะไรครับผลงานอะไรครับ
ได้โจทย์อะไรเอ่ย
มาเดี๋ยวเราไปดูของกบก่อน
ไม่เห็นมีเลย
<laughs> มุกเหรอ
ผู้คิดค้น World Wide Web
ใครครับเลือกมาหนึ่งคนครับเอาแล้วผู้
ใครวะ
คิดค้น World Wide Web คือใครใน15คนนี้ครับ
World Wide Web
เอา แล้ว
World Wide Web
แล้วก็สุ่มจากภาพก็ได้
ทิมเบอร์เนอร์ลีปะ
ยืนยันไหม
ยืนยันแหละเพราะมัน
ทำไมคนนี้อ่ะ
ก็หน้าปัจจุบันแบบภาพไม่เก่าเงี้ย
โอเค
ก็เดาล้วนๆทิมเบอร์เนอร์ลี
ตอบว่า คำตอบครับคำตอบ
ผิดครับ
ถูกต้องครับ หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วพี่เมฆมาของพี่เมฆบ้างนะฮะ
เอาสีอะไรดีวะ ไอ้สีขาวเดี๋ยวสีขาวไปอย่างเดียว
ซีเอ
เออแล้วแต่เอาสีแดงก็ได้สีแดง
เอาไว้ข้างล่างเลยมา
ซีเฮด
สีแห่ไม่ได้
เอาไม่ได้
ไม่ได้นะคะออกอากาศเดี๋ยวอากาศไม่ได้นะคะ
ไม่ได้เหรอคะ สีแหด
พี่เมฆได้
ได้ใครอ่ะ
ผลงานอะไรครับ
เฮ้ย
เล่นเล่นเราเคยเล่นแล้วเมื่อกี้
อะไรครับ
โทรค่ะโทร
อ่านโจทย์ให้ผมฟังด้วยครับผมจะได้ดูคำตอบ
อ่า ผู้คิดค้นเครื่องจักรไอน้ำ
ใครครับคุณนะอันนี้คุณได้ยินบ่อยใครครับ
ใครวะ
ตัดไปได้หนึ่ง choice และทิมเบอร์นีลีไม่ใช่แน่นอนนะฮะ เหลือ14ตัวเลือก
อาคิมิดิส
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใครคือผู้คิดค้นเครื่องจักรไอน้ำ
กาลิเลโอ
อ่าใคร
ใครวะเดี๋ยวนะขอคิดก่อน
นั่นสิ
สองพี่น้องตระกูลไหล
<laughs> แต่ดีเริ่มปัด
ชาวดาวินอ่ะชาวดาวินรู้ว่าเป็นคนอันนี้รู้
เอ ออย่าบอกนะอย่าบอกนะเดี๋ยวคุณจะข้ามดูคนละ5ข้อนะครับ
โรเบิร์ตฮุกหรออันนี้ไม่รู้เลยว่ะ
เมน เดลเมนเดล
เดาดูไหม
เมนเดลคุ้นๆว่ะ
อ่า
อันนี้รู้อันนี้รู้
อ่ะตอบโยฮันแล้วกัน เดาเดาครับเดา
ตอบ
ชื่ออะไร
ตอบว่าอะไรนะครับ
โยฮันกูเทนเบิร์ก
โยฮันสมิธ
โยฮัน
โยฮันสมิธ
ผมยังหาชื่อไม่เจออ๋อโยฮันกูเทนเบิร์ก
กูเทน กูเทนแบกกูไหนวะ
กูเทนเบิร์กกูเทนเบิร์กคำตอบนะครับพี่เมฆผิดครับไม่ใช่ผมได้คะแนนข้อนี้ตอบเจมส์วัตต์ครับผู้คิดค้นเครื่องจักรน้ำคือเจมส์วัตต์
กูเทนแบกกูเทนเบิร์กหรือกูเทนแบก เจมส์วัตเจมส์วัตเหรอ
อืม
ใช่แล้ว
เนี่ยเหรอ
โอเค
ใช่เจมส์วัตต์นะครับ
อ๋อ โอเคตาเรา
รักใสๆของนายอ้วนนะ
อะไร
อีกแล้วเหรอมา
ราเชลค่ะ
เออจากเสียงเขาแล้วด้วยต่อไปครับข้อที่สองของกบเลือกเลยมาหนึ่งข้อครับมา
เปิดให้หน่อย
นี่เปิดให้หน่อยนะฮะ ถูกอีกหนึ่งคะแนนนะครับตอนนี้1-0นะ <laughs> เดี๋ยวนะพี่เมฆแบบ เออ <laughs> มองหาใหญ่เลย
ไข่ดิดอ้ายไปไหนไปไหนวะเอาอยู่นี่
ลงข้างล่างได้เลยนะคะลงข้างล่างได้เลยเตรียมฐานรองไว้แล้วนะ
โอเค
อ่า ครับ
เป็นหนึ่งในคณะกรรมการการบินแห่งชาติ
เออใครครับ
สองพี่น้องตระกูลไรเอาไม่ใช่อันนี้ผู้คิดค้น
ไม่รู้นะแล้วแต่นะ
เป็นหนึ่งในกรรมการการบินแห่งชาติ
การบินแห่งชาติ
ใครวะ
ใครล่ะ
ต้องมีปีกไหม
สองพี่น้องตระกูลไรเหรออันนี้ผู้
ยืนยัน
ทำเครื่องบินนะ
ไม่รู้นะ
คนคิดค้นเครื่องบิน
จะยืนยันไหมล่ะ
ก็อาจจะเป็นคณะกรรมการก็ได้
เออตอบตอบ
เอาช่วยได้เอาช่วยได้ตอบว่า
สองพี่น้องตระกูลไลท์ค่ะ
คำตอบครับหนึ่งคะแนนนะถูกต้องครับเออได้อีกแล้วถูกต้องเขาเป็นคณะกรรมการ
วาย
ของ NASA แบบว่าแต่เก่านะ NACA นั่นเองนะครับใช่แล้วนะครับมาพี่เมฆ
อ๋อของนาซาใช่ไหมคะ
เอาลงข้างล่างเลยจ้ะ
จับแล้วเนี่ย
อึ๊บ มาได้อะไรครับข้อที่สองของพี่เมฆครับ
อาคิมิดิส
เดี๋ยวเราเอาลงสต่ำเลย
ตู้คิดค้นการทำพาสเจอร์ไรซ์
เออคนนี้ไม่ยาก
ง่ายมากค่ะ
ผู้คิดค้นการทำพาสเจอร์
อ่ะผมตอบเลยนี่หลุยส์พาสเตอร์
โอ้โห
ตอบว่า
หลุยส์ปาสเตอร์เหรอ
หรือปาเตอร์นะคำตอบครับถูกต้องแต่พอง่ายก็ง่ายไปตอนนี้2-1ครับ
หลุย
เดี๋ยวก่อน
กบต่อเลยครับมาข้อที่สามของกบครับ
สีม่วงเอาสีม่วงเอาเปิดให้หน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอ มาได้อะไรอ่ะ
มีผู้คิดค้นซีอิ๊วดำไหม
ไม่มี
เหรอ
มาข้อที่3ของกบได้หัวข้อเลยครับ
ผู้ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูง
ใครครับ
เอาแล
อาคิมิดิส
้ว
ผู้ประดิษฐ์กล้องจุลทรรศน์กำลังขยายสูง
ใช่เหรอ กล้องจุลทรรศน์
เอ้าอาคิมิดิส
กล้องจุลทรรศน์พูดผิดกล้องจุลทรรศน์
กำลังขยายสูง
กล้องจุลทรรศน์ อะคิมิดิสเหรอ
อืม
ไม่รู้นะอันนี้ช่วยกันอยู่หรือปั่นเนี่ยไม่รู้นะ
ใช่เหรอวะ
ไม่มีสุรัชวีอ่ะ
ไม่ใช่เลย
ใช่เหรออะคิมิดิสเหรอ
อ้าวไม่รู้นะ
ตอบเลย
ใช่ป่ะ
ตอบเลย
จริงไหม
ไม่รู้นะไม่รู้ถูก1ผิด0
อะคิมิดิสอะตอบอะคิมิดิส
ยืนยันไหม
เอออันนี้ไม่รู้แต่คุณอะคิมิดิสคุณ
ยืนยันนะอะคิมิดิส อะคิมิดิสผิดครับไม่ใช่ใครพี่เมฆใคร
อ่ะ
จริงก็
กาลิเลโอเหรอ
คำตอบคืออันโตนีฟันเลเวนฮุก
เอาเหรอไม่ใช่เหรอ
อะไรอันโตนี
พลาดไป
อันโตนีฟันเลเวอร์ฮุกเหรอ
ฟาโน
เย่ถูกต้องนะครับเป็นกล้องรุ่นใหม่นะเป็นกล้องรุ่นใหม่แล้ว
ก็ไม่รู้อะ
อ๋อรุ่นใหม่
เป็นพวกรุ่นใหม่แล้วนะฮะ
ตาย
มา
อย่า
ภาพพี่เมฆ
อันนั้นนะ
ถ้าถูกตามทันแล้วนะข้อที่3ของพี่เมฆครับข้อนี้คะแนน
โหเมื่อกี้ง่ายอ่ะพาสเจอร์ไลท์อ่ะ
อะไรครับหัวข้ออะไรฮะ
เมื่อกี้ของนางอ่ะ
อะไรวะผู้เป็นเจ้าของของ
อ๋อเป็นเจ้าของหนังสือ Silent Spring ครับผม
โดนัล สปริงเหรอ ไอ้สปริงอ่ะ
ใครคือ
ฮะอะไรนะ
ไข่วะ
เจ้าของหนังสือ Silent Spring ครับผม
Silent Spring
มีคนเดียวแหละคน
เอ้ยพี่เมฆพี่แม็กก็รู้นะฮะแต่บอกไม่ได้นะ
เอะ
<laughs> ไม่จบ
ใส่หมวกอะ
คนใส่หมวกเราไม่รู้ปั่นหรือจริงก็ไม่รู้นะ
ไหนวะใส่หมวกไม่มีไง
ไอ้นี่เหรอโยฮันเหรอใส่
ใคร
มีใส่หมวกอะ
หมวก
โยฮันเหรอ
อ๋อสองพี่น้องเหรอ
หมวก
มันโจทย์ซ้ำนะสองพี่น้องออกไปแล้วนะ
ใส่หมวกอะ
ใส่หมวกก็เป็นชาญ
ชาดาวิดไม่ใช่
ใครคือเจ้าของหนังสือ Silent Spring ครับผม
ใส่เลย
มั่นใจเลยชาดาวิดเนี่ย อันเนี้ยมั่นใจมาก
อ่า
กับคนเนี้ย
อ่า
แต่เก เมนเดลนี่เมนเดลเมนเดลคุ้นๆว่ะเมนเดลคุ้นๆมากเลย
<laughs> อาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้นะ
เกเกอร์เมนเดลอ่ะ
ไม่รู้ ต้องตอบแล้วครับพี่เมฆตอบว่า
เจมส์วัตสันก็ได้
ใครวะ
ใครคือเจมส์วัตสันใน choice มีด้วยเหรอ
นี่ไงเจ
นี่ไง
อ๋อเห็นแล้วแล้วโอเค
มัสัน อะไรวะ
<laughs> มองอยู่เจมส์วัตสันผิดไม่ใช่คำตอบคือราเชลคาสันเป็นผู้หญิง
ลาเชลอ๋อเนี่ย
เป็นเขาเป็นเหมือนกันนักเขาเรียกว่านักธรรมชาติวิทยาแล้วก็เขียนหนังสือต่อไปข้อที่4ของกบครับมาเลยตอนนี้เล่น2-1นะฮะมาเลยเลือกมา
เปลี่ยนลูก
<laughs> เอาเหรอ
ลูกเดียวนี่แก
<laughs> มาข้อที่4ของกบตอนนี้ยังตามอยู่2-1นะฮะกบนำอยู่ หัวข้ออะไรครับของพี่กบ
ผู้คิดค้นทฤษฎีการคัดเลือกโดยธรรมชาติ
ข้อนี้ไม่น่ายากนะ
ชาวดาร์วินค่ะ
ยืนยันไหม
ยืนยัน
ถูกเลย <laughs> ง่ายง่ายพี่เมฆถูกพี่เมฆจับต่อเลยอ่ะ
โอ๊ยเหนื่อยแล้ว
เอายังเอายัง
จับได้เลยครับ เอาไว้ข้างล่างก็ปล่อยไปเลยปล่อยก็ได้เดี๋ยวไปเก็บ ต่อไปข้อที่4ของพี่เมฆครับ
เอาแกะเลยนะ
เลย ตอนนี้3-1นำแล้วนะพี่เมฆต้องถูกแล้วนะครับผิดตามไม่ทันนะครับ
ชาดาวินนี่เป็นคน
ผู้คิดค้นวิวัฒนาการและพฤติกรรมของมด
ผู้คิดค้น
นี่รู้จักอยู่
ผู้ค้นพบวิทยาการและพฤติกรรมของมด
ไอ้นั่นอยู่แฮงค์พิมพ์
อ๋อเออแฮงค์พิมพ์ดรแฮงค์พิมพ์ไง
แฮงค์พิมพ์แฮงค์พิมพ์
ตอนนี้ไปบาเวนะฮะ
แฮงค์พิมพ์แฮงค์พิมพ์
อันนี้รู้แล้วอันนี้คุ้นๆแล้ว
คุณใช่ไหม เขามาสายนี้เขาพอเดาได้แต่พี่เมฆไม่รู้
อ่า น่าจะใช่คนนี้แหละน่าจะใช่คนนี้แหละ
พี่เมฆคิดว่าใคร
ใครวะ
ช่วยไหมช่วยไหมแล้วแต่นะช่วยได้นะ
ใคร
ไม่บอกหรอกเธอบอกฉันมัวเมื่อกี้
แมนเดลวะแมนเดลวะ แมนเดลวะ ใช่ปะ
แฮงค์พิมพ์แฮงค์พิมพ์ตอบเลย
เอ๊ะสุรัชวี
ไม่ได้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  มา
อ่า
ให้เวลาสักครู่
แมนเดลแมนเดล
เมนเดลเมนเดลมั้งน่าจะเมนเดลแหละ
เฮ้ยมั้งได้ไงวะ
ไม่รู้นะฮะ
บิดาของ
ถูกอย่างตามทันถ้าผิดตามไม่ทันแล้วนะ
บิดาของวิวัฒนาการ
ผู้ค้นพบวิทยาการและพฤติกรรมของมดครับ
หรือเปล่ามั่ว
ตอบว่าใครดีครับ
เมนเดลคุ้นๆเหมือนผ่านสารตา
ไม่น่าใช่นะ
ไม่ใช่ก็ข้อช้อยอื่น
มา
ใช่ปะใช่ปะใช่ปะ
มันไม่รู้แล้วตอบก็บอกมาจะได้ยืนยันคำตอบ
เอาลองตอบดูลองตอบดู อ้าวเมนเดลเมนเดลไป
ตอบว่าให้ตอบแล้วครับ
เมนเดล
แมนเดลต้องถั่วดิ
เมนถั่วนี่ชาดาวินเถอะ
เอา
ตีแล้ว ตีแล้ว
แต่ว่าให้ตอบ
เอาแมนเดลแมนเดลแมนเดล
เมนเดลใช่ไหม
แมนเดล เกเกอร์
เกเกอร์เมนเดล
เกเกอร์เมนเดล
ผิดไม่ใช่
แม้ว่าแล้วโอ้
ไม่ใช่อะหลุยปาเตอร์
คำตอบคือใครอ่ะพี่กบ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ใช่แมนเดลมัน
คำข้อนี้คำตอบข้อนี้ยากนิดหนึ่ง E.O. วินสัน
ใครวะ
ว่าแล้วกะว่าจะเลือกคนนี้แหละ
ใหม่ใหม่ใหม่อ้าวทำไมไม่เลือกอ่ะเสียดาย
อะไร
<laughs> ต่อไปนะครับข้อสุดท้ายของกบครับดูที่เขาจะได้4เต็มไหมตอนนี้
ใช่เหรอวะเมนเดลทำถั่วเหรอ ไม่ใช่ชาดาวินเหรอ
อ่า
ชาดาวินก็
กบได้อะไรครับ
ผู้คิดสูตรหาพื้นที่วงกลม
ไอ้นี่ไง
ผู้พิสูจน์แบบที่วงกลมครับใครข้อนี้เขาจะได้4คะแนนไหมฮะพี่กบคิดว่าใครครับ
ใครวะ
ใคร
อาร์คิมิดิสไม่ก็กาลิเลโออะ
ใครคนหนึ่งหรือเปล่า
ทิมสันทิมสัน
โรเบิร์ตฮุก ใช่
คิดว่าใครคือคน
กาลิเลโอ
ยืนยันไหม
กาลิเลโอกาลิเลอี
ยืนยันนะ
ผิดครับผม
ยืนยัน
ผิดครับผมผิดจริงๆคำตอบคืออาร์คิมิดิสครับ
อ้าว
<laughs> ตอนนี้กบได้3คะแนนครับชนะแน่นอนแต่พี่เมฆจะมาดูว่าจะได้ข้อหนึ่งไหมข้อสุดท้ายของพี่เมฆครับ
เมนเดลเมนเดลถั่วเออเมนเดลถั่วเออใช่ใช่ใช่
ไม่รู้นะไม่รู้นะ
ถั่วเมนเดลถั่ว
พี่เมฆได้คำถามอะไรครับ
ถั่วและ เอาถั่วและปลูกขาถั่วและเรียกมาผสมกัน
อะไรวะผู้คิดอะไรผู้คิดพบแพนิซิลิน
ยาเพนิซิลลินไง
ผู้อ๋อพิมพ์ผิดผู้ค้นพบเพนิซิลีนฮะใครเอ่ย
โรเบิร์ตฮุก
ยาก็ต้องเป็นหมอดิ
คิดว่าใครเอ่ย เพนิซิลลินนี่คือยาอะไรพอรู้ไหม
มีคนใส่เสื้อกาวอยู่นะดูสังเกตดู
เพนิซิลลินนี่ยาอะไรพี่กบพอรู้ไหม
ยาแก้ปวด
อ๋อไม่ค่อยปวด
ใช่ป่าวะเฮ้ยไม่ใช่ดิ
ใช่ไหม <laughs> ไม่รู้
เพนิซิลลิน
อ่า
ตอบอะไรดีอะ
ยาปฏิชีวนะ
อืมมาข้อสุดท้ายของพี่เมฆครับ
เพนิซิลลินยาปฏิชีวนะยาฆ่าแบคทีเรีย
ถ้าผมตอบโยฮันแล้วกัน
อืม ตอบว่า
โยฮัน
โยฮันกูเทนเบิร์กกูเทนเบิร์ก
กูเทนเบิร์ก
ฉันว่าอเล็กซาน
คือเบิร์ก คำตอบนะคำตอบนะครับ
เดอร์เพ
ผิดไม่ใช่ไม่ได้เก็บคะแนน
อเล็กซานเดอร์เฟลมิง
คำตอบนะครับคือ
อเล็กซานเดอร์
อะไรนะโจทย์อะไรอ๋ออเล็กซานเดอร์เฟลมิง <laughs> นี่ไง
นั่นเพราะเขาใส่ชุดกาวก็บอกอยู่เมื่อกี้ คุณน้องว่าคนใส่ชุดกาวเมื่อกี้เธอไม่ฟังฉัน
ชุดกาว
จะเหรอ
จบเกมแล้วจบเกมแล้วจบเกมแล้วคน
เอาเหรอ อยากแก่อยากแก่ตัว
เอาคนหน้าแล้วเดี๋ยว
เอาหมดแล้วเหรอ
ลองดูตอนนี้คือกบชนะแล้วนะเดี๋ยวกบอยากลองกบอยากลองมา
ชนะแล้วฉันชนะละ อยากลองก็เอาแกมาเล่นตรงนี้
อ่ะ โจทย์อะไรฮะ
ผู้พัฒนาเทคโนโลยีการพิมพ์
อ่าไข่
อ่ะ
อันนี้เขาเล่นกันแล้วนะฮะเกมจบแล้ว
หยุดเล่นเลยค่ะ
อ่า
<laughs> ไม่รู้
คำตอบคือโยฮันโกเทนเบิร์ก
นี่โยฮันนี่โยฮันอยู่นี่
อ่า แล้วก็ที่ไม่มีก็มีเกนเกอร์เมนเดลนี่เป็นบิดาแห่งพันธุศาสตร์สมัยใหม่
เออนี่พันธุศาสตร์ว่าแล้วถั่วไง
อ่า ผู้ค้นพบกฎการยืดหยุ่นฮะโรเบิร์ตฮุกนะครับแล้วก็ผู้ค้นพบโครงสร้าง DNA ครับเจมส์วัตสันนะครับที่ยังไม่ออกแล้วก็ผู้ค้นพบวงแหวนดาวเสาร์ครับกาลิเลโอกาลิลีนั่นเองนะครับแต่ว่ายังไงแล้ว
เจมส์วัตสันเหรอ
อะไรฮะ
โครงสร้างดีเอ็นเอ
ใช่เจมส์วัตสันนะฮะแล้วก็จบเกมไปสำหรับเกมนี้พี่กบชนะไปค่ะ6-1 เอ้ย 3-1นะฮะ
อ่ะให้แม็กมาบ้าง เดี๋ยวน้ำตอบ
แม็กกับคุณน้องเหรอ
แล้วก็ยินดีกับพี่กบด้วยไปแล้วบ๊ายบายเพื่อนหนีแล้ว
บุยบุย